ผู้หญิงกับรถปิกอัพหรือรถกระบะนะคะเขาก็จะมีสไตล์การตกแต่งรถเขาไม่น้อยหน้าคุณผู้ชายกันเลย วันนี้จะพาไปดูนะคะ คันนี้ด้านหลังเนี่ยเขาแต่งจัดเต็มกันแค่ไหนนะคะ ไปชมกันเลย สำหรับวันนี้นะคะจะพาไปดูสไตล์การตกแต่งรถนะคะ ที่มีการใส่ล้อแม็กขอบ 18 จัดทรงยีราฟแคระเอาไว้นะคะ แล้วก็จะมีการแปลงหน้าเป็น MU-X นะคะ แล้วก็เปลี่ยนฝากระโปรงดำนะคะ หลักๆนี่จะมี 3 จุดเลยนะคะ แล้วก็ที่พีคสุดก็จะเป็นการตกแต่งใน Isuzu 4 ประตูยกสูงเกรด M นะคะ ซึ่งเป็นตัวท็อปสุดของเรานะคะ ค่ะในส่วนด้านท้ายนะคะ กล่องสีน้ำตาลที่อยู่บนท้ายกระบะนี้ก็จะเป็นส่วนของฝากระโปรงเดิมที่ติดมากับรถนะคะคันนี้ลูกค้าเลือกที่จะไม่ติดเทิร์นในส่วนของฝากระโปรงนะคะ เราก็ใส่นำกลับมาคืนให้ลูกค้านะคะ ทีนี้ในส่วนของคำว่ายีราฟแคระนะคะยีราฟแคระมันคือทรงแบบไหนยังไงนะคะยีราฟแคระก็คือการจัดทรงในรถรุ่นยกสูงไม่ว่าจะเป็นแคปหรือว่า4ประตูนะคะ เป็นรุ่นยกสูงที่เอามาทำให้มันเตี้ยหรือว่าต่ำลงนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของการย้ายแหนบนะคะ เป็นลักษณะของการย้ายแหนบแล้วก็โหลดนะคะสำหรับสเปคโหลดคันนี้นะคะ จะอยู่ที่หน้า 1 หลัง 3 นะคะ จะเป็นทรงตามใจชอบของลูกค้านะคะ คือลูกค้าก็จะมีไอเดียมาจากการแต่งรถนู่นนี่นี่นั่น แล้วก็จะมาคุยกับเราว่าอยากได้ทรงแบบนั้นนะแบบนี้นะ เราสามารถคุยกับเซลล์หรือที่ปรึกษาการขายได้เลยนะคะ ว่าเราอยากได้แบบไหนนะคะ ในส่วนของล้อแม็กซ์นะคะก็จะเป็นล้อแม็กซ์ขอบ 18 นะคะ จะเป็นTE37 SUV นะคะ สีทองนะคะ สวยงามมากแล้วก็จะเป็นลักษณะของสีล้อแม็กซ์ที่ตัดกับสีของรถมากๆเลยนะคะ สีทองจะตัดกับสีเทาเห็นไหมคะ ขนาดยางที่ใช้สำหรับคันนี้นะคะ ก็จะเป็นขนาด 26560 R18 นะคะ นี่ก็จะใช้ขนาดเดียวกันทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ โอ้สวยงามมากเลย สีทองตัดสีเทานะคะ ในส่วนของสีล้อแม็กแล้วก็สีรถนะคะ อันนี้จะ match กันมาก ๆเลยนะคะ ทีนี้ในส่วนของด้านหน้าเขาก็จะมีฝากระโปรงดำนะคะ ฝากระโปรงดำนี้จะเป็นของแบรนด์นะคะ จะเป็นของน้ากมลนะคะ อันนี้ลูกค้า request ได้นะคะ ว่าอยากได้ของแบรนด์ไหนอะไรยังไงนะคะ เราสามารถจัดหาให้ได้เลย ด้านหน้าก็จะเป็นแปลงหน้า MU-X นะคะ อันนี้จะเป็น 3 จุดหลักๆของรถคันนี้นะคะ ก็จะมีการแปลงหน้า MU-X นะคะ ทำฝากระโปรงดำนะคะ แล้วก็จะมีล้อแม็กจัดทรงยีราฟแคระเมื่อสักครู่ที่พาไปชมนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะสำหรับสไตล์การตกแต่งรถนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นอีซูซุยกสูงนะคะ 4 ประตูยกสูงเกรด M นะคะ คันนี้ เครื่องยนต์อยู่ที่ 1.9 นะคะ จะราคาจะอยู่ที่ 178,000 บาทนะคะ ท่านไหนที่สนใจสามารถทักแชทเข้ามาสอบถามได้นะคะเข้าไปติดตามรับชมเพิ่มที่หน้าเพจได้นะคะ ชื่อเพจเหมียวอีซูซุบุรีรัมย์ค่ะ